เชิญครับ เอาไปเลย
ไปยายไปยายไปก่อนไปทางนู้นเลยยายไปทางนู้นเลย
ตำแหน่ง มาเลย พูดเสียงดังฟังชัดเลยไหมไป
ไปทางนู้นเลยยายเลยไป
มาเลย ให้มันรู้ว่าไผเป็นไผไปเลย นั่งพิงตรงนี้ให้มันสง่างามให้มันหายใจเต็มปอดเต็มสวงอ้าว
ค่ะ
ถอดถอดแว่นอ่ะถอด ว่าไง ว่าไงนะ
ปวดเท้าแล้วก็ปวด
ชาและปวดชาฝ่าเท้า และปวดด้วยเนาะ
ค่ะปวด
มีแค่นี้เอง
ปวดที่ข้อเท้าแค่นี้
มีแค่นี้เองนะ
นะอันอื่นหายหมดแล้ว
ทั้งสองข้าง
ค่ะ
อันอื่นหายหมดแล้ว
ที่ที่อาจารย์ทำให้
ฟังกันดีครับพอเข้าใจอันอื่นหายหมดแล้วถามว่าอันอื่นๆที่มันหายไปถามว่ามันคืออะไรณวันนั้น มันคืออะไรบอกว่าอันอื่นหายไปแล้ว
วันนี้เอาให้หายเลย
มันไม่ใช่ที่บอกว่าอันอื่นหายไปแล้วนั่นน่ะอันอื่นเนี่ยคราวที่แล้วมันคืออะไรแต่วันนี้รู้แล้วชา
คือไอ้ ไปตะคริว
ตะคริวตรงไหน
คราวที่แล้ว ที่น่อง
โอ้
ที่น่องทั้งสองข้าง
ก่อนหน้านั้นใช่ไหมมันเป็นตะคริว
ก่อนอ่าเป็นตะคริว
ลองอธิบายครับว่าตะคริวซึ่งมันเป็นยังไงอาการมัน
ตะคริวมันมันมันปวดปวดมากเลยค่ะ มันจะขึ้นมาเป็นลูกเลยแล้วปวดอ่ะ ทั้งสองข้าง
เวลามันปวดเช้าสายบ่ายเย็นปวดช่วงเวลาไหน
ไม่มันกลางคืน ไม่เป็นกลางคืนกลางวันไม่ค่อยเป็นแต่ว่าไอ้ไอ้ที่ชาฝ่าเท้านี่เป็นกลางคืน
ยังยังอย่าเพิ่งมาพูดถึงชากับฝ่าแต่เราพูดถึงตะคริว
อ่ะ
โอเคนะ เวลาปวดแล้วแก้ปัญหายังไงตรงนั้นนะ
ต้นหนูเอาน้ำมันทา ใช้น้ำมันนวดอะไรเงี้ย
ครับ เอาล่ะทีนี้พอเวลามาหาพอกี่ครั้งมันถึงหายขาดเลย
ครั้งเดียว
เฮ้ย
จริงหนูมาคราวที่ก่อนนู้นน่ะ ครั้งเดียวหายเลย
ที่ไปไม่ได้ยังไง
เป็นไปแล้วค่ะ
โกหกแก
ไม่โกหก แต่เนี่ยมันมันมันช้าฝ่าเท้าเนี่ยหนูมาสองหนสามหน
อย่าเพิ่งย้ำชาฝ่าเท้ากับท่อนอย่าเพิ่งย้ำแล้วกำลังเน้นหนักเรื่องของตะคริว
อ่าตะคริว
นะฮะกี่ปีที่มันเป็นตะคริวที่ว่าน่ะบอก
ก็เป็นประมาณสักไม่ไม่ถึงปีอะค่ะ
อืม
สักห้าหกเดือนอะไรเนี่ย
แต่เป็นทีโอ้โห
แต่ว่าเป็นมาก
ใจจะขาดมั้งนะ
โอ้โหไม่พูดไม่ถูกเลย
ไม่ถูกนะ
ตอนนี้
เป็นแต่ละครั้งรอดตายนะตะคริวเนี่ย
โอ้
มันดึงมันดูดโอ้โหใจจะขาด
โหไม่รู้จะพูดว่ายังไงเลย
โอเค สงสัยมาว่า ไอ้ที่มันไปครั้งเดียวหายนั่นน่ะตะคริวเนี่ยนะสงสัยว่ามันจะทำได้ยังไง
อืม ไม่สงสัยหนูว่าอาจารย์เก่ง
ไอ้คำว่าเก่งนี่นะมันอธิบายได้แต่คำว่าเก่งเนี่ยสงสัยไหมอยากจะรู้บ้างไหมเนี่ย
ก็อยากจะรู้เหมือนกัน
เอามาจะเล่าให้ฟัง
แต่ว่าอ่ะร่างมา
ที่ผมพูดเมื่อกี้นี่นะครับเรื่องของความคิดเนี่ยหลักการคิดวิธีคิดเนี่ยเห็นไหม
จ้ะ
ก็เพราะผมคิดเช่นนั้นผมจึงมีสิ่งนี้
อืม
ถามว่ามีสิ่งนี้สิ่งนี้มันคืออะไร
อืม
ตอบเลยนะครับว่าทุกคนมีอยู่แล้วคำว่าสิ่งนี้
จ้ะ
สิ่งนั้นคือพลังงานที่อยู่ในตัวเองเนี่ย
อืม
พลังงานที่ว่านี่คือพลังงานที่บริสุทธิ์
จ้ะ
มันอยู่ในทุกสรรพสิ่ง
จ้ะ
ทุกสรรพพืช
จ้ะ
ทุกสรรพสัตว์และทุกคนมีอยู่แล้วตรงนั้น
อืม
แต่ น้อยคนครับที่จะออกมาใช้ได้ มันเป็นความไม่ใช่บังเอิญหรอกครับผมรู้จากผมผมรู้ว่าผมมีหน้าที่ ผมรู้ว่าพลังงานบริสุทธิ์มันอยู่ที่ไหน ผมก็ออกมาใช้ได้ ทีนี้พอเวลาใช้เนี่ยรู้สึกตัวเช่นไรเนี่ยผู้ถูกกระทบ เวลาผมจับเนื้อต้องตัวเวลาผมกดนู่นนี่นั่นรู้สึกไงครับ
มันก็รู้สึก มันก็ดีค่ะ
ดีคำว่าดีอธิบายคำว่าดีครับมันต้องมีคำอธิบายมากไปกว่านี้คำว่าดี อืม
มันมันก็ดีรู้สึกมันหายไปอย่างเงี้ย
อ๋อรู้แค่หายกับไม่หายแค่นี้เองเนาะ
อ่าเลยอ่าค่ะค่ะ
รู้แค่พลิกฝ่ามือ
พลิกไปพอพอทำแล้วมันก็หายไปเลย
ก็เลยกลายเป็นความเชื่อ
ค่ะมัน
ระวังโง่นะอ่ะ
โง่ก็ยอมโง่
<laughs> เนี่ยป้องกันไม่ให้โง่จึงอยากให้อธิบายเนื้อหามันให้นะครับคือนี่คือพลังงานที่บริสุทธิ์ นะที่คนที่ไหนที่ฝึกได้ทำได้มันมาจากสมาธิ นะเป็นศักยภาพของสมาธิจิต ใครก็ได้ที่สามารถทำนี้ได้เอาไปถึงพลังงานตรงนี้ได้ก็เอามาใช้ได้ทีนี้พอเวลาใช้มันก็เคลื่อนที่เคลื่อนไหวมันจะเป็นไฟฟ้าสถิตเพราะฉะนั้นพอเวลาผมแตะเนื้อตัวแล้ว ไอ้คำว่าดีเนี่ยผมบอกให้กันไหนมันจะสบายเนื้อสบายตัวถามว่าใช่ไม่ใช่ สบายโล่งโปร่งสบายทำไมใช่เนี่ย
อ่า
เนี่ยคำว่าดี
ค่ะ
นะฮะ มันจะสบายเนี่ยเอ้ยเฮ้ย เหมือนกับล่องลอยอยู่ในอากาศเหมือนกับล่องลอยอยู่เฮ้ย นะฮะ มันเป็นอย่างนี้จริงๆนี่คือไฟฟ้าในร่างกายของแต่ละคน ของแต่ละท่านนั้นมันไม่หมุนเวียนมันล็อก มันเหมือนประตูปิดเปิดในบ้านเราเน่ะประตูห้องครัวประตูห้องน้ำประตูห้องนอน มันมันไม่ทะลุทะลวงถึงกัน นะพลังผลพอเวลาใส่ปุ๊บประตูทุกบานมันเปิดหมด อ่ามันก็เลยโฟลว์ไหลเวียนหมดจึงทำให้สบาย โอเคนะนี่คือพลังงานที่บริสุทธิ์จะเป็นเช่นนี้ใครมีใครได้อยากให้ทุกคนพัฒนาให้มันได้ นั้นพอไปรู้จักกับผมต้องรู้จักหลักการคิดวิธีคิดสรุปการคิด จึงจะบอกว่ารู้จักผมดี รู้จักแค่มันเผินไม่พอหรอก ก็พยายามบอกวิธีนั่นเอง โอเคพอได้นะถามว่าหายปวดข้อยังไง หายอย่างไงไม่ต้องหัวเราะหายไหมขยับสิครับ ไอ้ที่ว่าช้ากับปวดข้ออยู่เนี่ย
แล้วก็ดี
เอาข้อดียืนเยงเลยครับยืนเยงไอ้แค่ฟังผมนี่แหละครับยืนขยงก็เนี่ย ไอ้ช้ากับปวด เมื่อกี้กับฝ่าเท้าเลย เป็นไง
ดีค่ะ
ดีอีกแล้ว
ดีปลอดโปร่ง
นะปลอดโปร่งแล้วหายยังทั้งนั้น
หายค่ะหาย
จริงเหรอ อะไรแค่นี้ไม่ได้ทำนะไม่แต่เนื้อต้องตัวเลย
แล้วก็ช้าทำให้หนูแล้ว
แค่พูดแค่นี้มันหายจริงๆเหรอ
หาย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 ชา หายปวดข้อเท้า
เฮ้ยท่านที่กำลังฟังที่รอบข้างหลังเนี่ย เป็นพยานหน่อยได้ไหมเนี่ยเอาเอาอย่าว่าแต่ทะเลาะกันเนี่ยนะ ทางนี้แค่คุยแล้วหายไปแล้วแม้แต่เนื้อตัวเลยหายแล้วเนี่ยผมพูดเสียงดังไปนะ ผมต้องการให้ได้ยินคำพูดของผมที่ผมพูดเสียงดังต้องการ คุยกันเมื่อไหร่ก็คุยได้ เดินทางด้วยกันโอ้ยคุยให้มันล้น แก้วไปเลย
เนี่ยตอนนี้มันหายแล้วแต่ว่า
ใช่ไหม เนี่ยที่ผมพูดตรงนี้มันหายได้ยังไง ผมบังคับให้หายหรือเปล่า
ไม่ได้
เนี่ยฮะเพียงแค่เข้าใจภาษาผมพูด คำว่าเข้าใจเข้าใจมัน get into หรือว่ามัน get inner เข้าไปภายใน inner ภายในหัวใจภายในขั้วหัวใจนะ แค่นี้มันก็จะเป็นการปลดปล่อย มันมหัศจรรย์มากครับนี่แหละคือองค์ความรู้ประจำศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด เป็นหน้าที่ต้องเผยแพร่ ผมจำเป็นต้องเผยแพร่ให้ได้รู้ ไม่ใช่เฉพาะที่นี่บรรยายให้ฟังทุกวันอาทิตย์แรกของเดือน ไม่พอ วิทยุกันทุกคืนใส่เข้าไปอีกยังไม่พอณวันนี้ YouTube บ้านเรา ดอท ที วี ให้ไปดูได้เต็มที่เลยวันนี้ เห็นไหมครับคนทั้งโลกจะรู้กัน งั้น รู้จักกับผมดูแล้วทุกทุกที่ มันเป็นหน้าที่ต้องเผยแพร่ ผมอยู่คนเดียวไม่ได้ผมพูดตรงนี้เห็นไหมครับ จำเลยครับมนุษย์อยู่คนเดียวไม่ได้นะอย่ายิงนะฮะถามก็ทีห้ามจองหองด้วยอ่ะ ยังไงก็อยู่คนเดียวไม่ได้ เห็นไหมครับคิดเป็นหรือเปล่าต่างหากล่ะ ส่วนมากคิดกันไม่เป็นมันก็เลยหยิ่งผยอง ว่าฉันนี่แน่ที่ไหนได้โถเล็กนิดเดียวมนุษย์เนี่ย ถ้าเทียบอัตราส่วนของโลกเนี่ยตัวเราเองเล็กขนาดหนึ่งนิวเคลียส ไอ้นิวเคลียสแค่ปลายเส้นผมนะโยม ตัวเรานี่เล็ก เล็กกว่าปลายเส้นผมอีกนะ คำว่านิวเคลียส เมื่อเทียบกับความยิ่งใหญ่ของโลกไปนี้ เพราะฉะนั้นห้ามยิงพยอง นั้นจึงบอกว่าพระพุทธเจ้าบอกว่า อย่าประมาท อย่าประมาท นะอย่ายิงพยอง อย่าทะเยอทะยานจนกระทั่งลืมตนลืมตัวเนี่ยคำพวกนี้แหละครับ เอาไปใช้ครับเอาไปใช้แต่ละคนเนี่ยอายุเท่ากับเท่าไหร่แล้วเนี่ยแต่ละคน ใช่ไหมครับ ผมมีหน้าที่จะต้องพาผู้คนคิดและห้ามเชื่อไหมผมเขียนไปเลยนะห้ามเชื่อตัวเริ่มเทิมไปนะ ห้ามเลยล่ะครับมาถึงผมนี่ไม่ใช่เจาะจงแต่เชื่อเชื่อเชื่อไม่เอาเด็ดขาดไม่ยอม นะ ถ้าผมไม่สามารถทำให้ผู้คนคิดได้ในโลกนี้ผมนี่โง่ เออ ย้ำ ถ้าผมไม่สามารถทำให้มนุษย์โลกคิดได้ ผมนี่โง่ แต่ถ้าหากว่าท่านไม่คิด ท่านโง่กว่าผมอีกเยอะ ถ้าท่านจะจ้องจะเชื่อโง่หนักเลย จำครับผมพูดเสียงดังเลยตรงนี้เอ๊ะกินแต่นะแบบนี้ <laughs> มาแล้วครับต้องการให้ยินทั่วทุกคนที่มาในที่แห่งนี้ต้องการให้ยินครับนี่คือสิ่งที่ต้องการนะฮะเพราะว่า สิ่งที่ผมจะโอกาสจะพูดคุยนี้มันจะน้อยเต็มทีทุกวันนี้เพราะว่างานก็มีเยอะอ้าวทีนี้แถมเนาะ
ค่ะ
เอาของแถมกลับบ้าน <laughs>
แถม
เออมันหายแล้วแต่ของแถม ไม่มีอะไรแล้วครับไฟฟ้าที่แค่นี้เองมันจะไหลเวียนไปทั่วตัวปึ๊บ โยกเยกเอ้ยน้ำท่วมนี่กระต่ายลอยคอ มาหางอกอดคอโยกเยกถามว่าเคยเลี้ยงลูกไหมเนี่ย
เคยค่ะ
เออเคยเบ่งลูกไหม
เคย
เจ็บไหม
เจ็บ
เหรออันนี้เจ็บมากกว่าอกลูกป่ะเนี่ย เจ็บไหม ไม่เนาะโอเคสบาย อ่าฮะ เห็นไหมแค่นี้เองมันจะเบาหลังนะเนี่ยอ่าโยกเยกใช่ไหม ไม่มีอะไรค่อยๆอืม ผมเรียกว่า touch healing สัมผัสอย่างแผ่วเบาไม่ใช่นวดนะครับเออ ผมไม่ยอมรับคำว่านวดเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวแค่นี้เห็นไหม ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เห็นไหม หายใจโล่งดีป่ะล่ะ เบาหัวไหม เบาหัวเบา เบานะอ่า เบาหัวเบาตัวเอาขาดิเนี่ยไหมอืม นะหัวเข่าเอาไว้เดินอืม นั่นแหละมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันเหมือนมันติดขัดไปแถวเนี้ยครับเสียวไหมครับตอบ
ไม่เสียวอะค่ะ
ไม่เสียวเสียวไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่เสียว มาแค่นี้เอง แค่นี้ก็ทำงานได้ปกติแล้วแข้งขาเนี่ย โทษครับปึ๊บ เจ็บนะครับ
ไม่เจ็บอะ
ไม่เจ็บอ่ะเจ็บก็ไม่เจ็บเสียวก็ไม่เสียว ก็สบายเท่านั้นแหละเนาะ
สบาย
เนี่ยนะ
เนี่ยอยู่บ้านหนูก็ทำอย่างเงี้ย
ปึ๊บ เหลือ
เปิดมันเวลามันชาหนูก็ดึงอย่างเงี้ย
ทำเหมือนกับผม แบบนี้นะเออแต่ผมทำจะดีกว่ามั้ง
อ่า
เพราะผมมีพลังงานที่บริสุทธิ์ใช่ไหมมันจะต่างกัน
หนูก็มี หนูก็มีพลังเหมือนกัน
มีเหมือนกันแต่มันมีน้อย
<laughs> มีน้อย
มีน้อยของผมมีเยอะ ผมจะมีเยอะ ของผมพลังมันมีแต่มองไม่เห็น
อืม
อ่า มีแต่มองไม่เห็น นะ มันจะสบายฮะ ปึ๊บทีหนึ่ง ปึ๊บ อ่ะ นี่พอไหม ลองยกสิครับเดินเหินโยกเลยเซิงเลย เอามาโรราเลยถ้าเซิงได้เซิงไปเลยอ่าอย่างเงี้ย โอเคนะ
ค่ะ
มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีเนาะเออ